นี่เธอ อีกแล้วนะ ทุกวันเลยมาสายทุกวันเลย มานี่เลยมานี่เลยมามามาซะดีๆ
เนี่ย
เฮ้ยนั่นมันยายไม้สายเสมอนี่ว่า
เออว่ะจริงด้วยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเข้าไปแกล้งสักหน่อยแล้ว
ได้เวลาสนุกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เห็นนั่นปะ
อะไรอ่ะ หาเงิน ค่าผ่าตัดพี่สาว
เยายไม้สายเสมอ นี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอากีตาร์เรามานะปล่อย
โอ้ยทำอะไรของเธอเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวมีนอกไปกินกับพี่มิวเลยนะ
อ่ะแล้วพี่ไม้ไม่กินด้วยกันเหรอคะ
พี่กินข้าวมาแล้วอ่ะ
กินเยอะๆนะคะพี่มิว
กินแค่น้ำเปล่าคงจะอิ่มแหละ ตายสิตายทำไมถึงไม่ตายล่ะ เฮ้ยพี่มิวพี่มิวทำอะไรอ่ะพี่มิวหยุดนะ นี่แก ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ฉันตายไปตั้งแต่วันนั้นแกจะเก็บฉันมาทำไมฉันไม่พาระลำบากพวกแก พี่มิวหยุด
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
นี่เธอ อีกแล้วนะ ทุกวันเลยมาสายทุกวันเลยมานี่เลยมานี่เลยมามามาซะดีๆมาเลยมานี่ก่อนไม่ต้องรีบเข้าไป นี่ทำไมมาสายได้ทุกวันเลยคะเธอ
หนูหนูหนูขอโทษจริงๆค่ะต่อไปนี้จะไม่มาสายแล้วนะคะหนูขอโทษจริงๆค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะเธอทำไมชอบเป็นอย่างนี้ฮะเพื่อนๆคนอื่นก็ไปเรียนกันหมดแล้วรู้เรื่องไหมเข้าใจไหมคะ ที่หลังมาสายนะรู้ไหม
มิ้นรีบกินข้าวนะเราจะได้รีบไปโรงเรียนกันเดี๋ยวสาย พี่มิวด้วยนะกินข้าวแล้วก็จะได้กินยา อ้าวมิ้นมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มามามาเดี๋ยวพี่ทำผมให้ เออมิ้นแล้วนี่พี่มิวกินยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่มิวกินยาเสร็จแล้วพอกินเสร็จนะก็หลับปุ๊บเลย
อ๋อโอเค
พี่ไม้
หืมว่าไง
เมื่อไหร่พี่มิวจะหายอ่ะหนูอยากให้พี่มิวกลับมาเป็นเหมือนเดิม
พี่ก็เหมือนกันแหละมิ้น พี่เชื่อว่ามันต้องมีสักวันแหละที่พี่มิวอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไง อืมเสร็จแล้ว ไปมิ้นเรารีบไปโรงเรียนกันเถอะเดี๋ยวจะสายนะ ถึงแล้วรีบไปเร็วมิ้นเดี๋ยวสายนะ ตั้งใจเรียนด้วยล่ะเดี๋ยวตอนเย็นน่ะพี่ไมค์จะรีบมารับโอเคไหม
ค่ะพี่ไมค์ก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เฮ้ย ลืมเอากีตาร์มานี่นะ เฮ้ยต้องรีบไปเอา
ถามมะนาวผลละห้าบาทซื้อสามผลข้อใดถูกคอสิบสองคอสิบสี่คอสิบห้า
นี่ดูดิอย่าหมายสายเสมอวันนี้มาสายอีกแล้วเว้ย
มะนาวผลละห้าบาทซื้อสามผลข้อใดถูกคอสิบสองคอสิบสี่คอ
อีโดนแน่เลยดูดิ
เออรอดูนะจะโดนอะไรวันนี้เอาแต่เช้าเลย
สิบห้า ตอบดังๆคำตอบคือข้อ
เออ
คำตอบคือข้อกอไก่ สองบาท แต่โจทย์ถามข้อใดถูกไง สึกตอบซะแพงเลยสิบห้า โจทย์ถามข้อใดถูกมึงตอบสิบห้าแพงสุด
เฮ้ยแก
ๆอาจารย์กำลังชี้ไปเห็นว่านี่คือการเรียนไง
อย่าหมายสายเสมอหลับอีกแล้วว่ะ
เวลาเรียนถ้าตอบสิบห้าครูแม่งด่ายันพ่อทำไมมึงโง่
เฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้ต้องจัดการแป๊บนึงนะ
ปลุกหน่อยปลุกหน่อย
ข้อนี้
หลับทุกวันเลย
อาจารย์กำลังชี้เห็นว่า
เฮ้ยที่หัวนะที่หัว
การศึกษาไทยสอนให้เด็กจำ
ได้ขอเล็งก่อนขอเล็งก่อน
อ่า
อย่างเดียว
แมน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 
จำจำจำ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เมื่อวานได้ดูหนังเรื่องนี้ครับ
ไม่ ใช่สิต้องเรียกว่าไม่สายเสมอ
<laughs> แล้วนี่อะไรโอ้โห พกกีตาร์อะคูสติกมาโรงเรียนซะด้วย ขอยืมหน่อยดิอยากเล่นเพลงพี่แอดอะ
ไม่เอามา
เฮ้ยเอามายืมเล่นหน่อยทำงกไปได้
เออขอเล่นหน่อยดิเอามานี่มันกีตาร์เรา
เฮ้ย ปล่อยได้ไหมเนี่ย
เอ้ยแกมา
เฮ้ยไปไปก่อนเร็ว ในบางครั้ง มีหกล้ม เธอคือคนยื่นมือจับฉันไว้ อย่าห่วงนะ จงเชื่อใจ จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้เลย เราเฮนเปิดหมวกก็ได้เงินมาแค่นี้ แค่ซื้อข้าวกล่องเดียว ก็อาจจะไม่พอเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ เราต้องอดตายแน่ๆเลยอ่ะ มินพี่กลับมาแล้ว
อ้าวพี่ไม้กลับมาแล้วเหรอคะ
อืม อ่ะ นี่ พี่ซื้อข้าวมาให้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมินเอาไปกินกับพี่มิวเลยนะ
อ่ะแล้วพี่ไม้ไม่กินด้วยกันเหรอคะ
อ๋อ ไม่เป็นไร พี่กินข้าวมาแล้วอ่ะ หนูกินกันเลย อืม พี่ซื้อข้าวไข่เจียวของโปรดมาให้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำการบ้านแล้ว
พี่มิวคะพี่มิวพี่มิว ค่อยๆนะคะพี่มิว กินเยอะๆนะคะพี่มิว
กินแค่น้ำเปล่าคงจะอิ่มแหละ อดทนไว้ ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีเองแหละ
ตายสิ ตาย ทำไมถึงไม่ตายล่ะ ตายสิ ตายเป็นฉันตาย ตาย ตายสิ ตาย ตายไปเลย เฮ้ย เฮ้ย พี่มิว พี่มิวทำอะไรอ่ะ พี่มิวหยุดนะ พี่มิวอย่าทำอะไรตัวเองสิ พี่มิวอยากได้อะไร พี่มิวบอกพวกเราสิ พี่มิวหยุด พี่มิวปล่อยสิ นี่แก ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ฉันตายไปตั้งแต่วันนั้นแกจะเก็บฉันมาทำไมฉันเป็นภาระลำบากพวกแก พี่มิวหยุด พี่มิว หนูขอโทษ ต่อไปเนี้ย หนูจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ พี่มิวอย่าทำแบบนี้เลยนะ พี่มิวต้องอยู่กับพวกเราสิ หนูขอโทษ ถึงหนูจะลำบากแค่ไหนอะ หนูก็อดทนได้ ขอแค่พวกเราสามคนอะอยู่ด้วยกันก็พอแล้ว นะพี่มิว พี่มิว พี่มิวอย่าเป็นอะไรนะ
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉัน
เฮ้ย กินอะไรดีวะร้านค้าคงปิดหมดแล้วมั้งเนี่ย
ขอให้รักเราไปนิรันดร์
เฮ้ย นั่นมันยายไม้สายเสมอนี่ว่า
เออว่ะจริงด้วยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเข้าไปแกล้งสักหน่อยแล้วไป
ได้เวลาสนุกแล้ว
ในบางครั้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอะไร
ง มีหก
เห็นนั่นปะ
อะไรอ่ะ
ล้นยื่นมือจับฉันไว้
หาเงิน ค่าผ่าตัดพี่สาว
ค่าผ่าตัดพี่สาว
อย่าห่วงนะ จงเชื่อใจ จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้เลย
ไม่
เฮ้ย
เยไม่ใส่เสมอ นี่
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เอากีตาร์เรามานะ
เฮ้ย
ปล่อย
โอ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ยเล่นอะไรก็ไม่รู้เสียงก็เพี้ยนเล่นมั่วไปหมด
เออ นั่นดิ
โอ้เสียงเพี้ยนซะขนาดเนี้ยใครเขาจะมาฟังถามหน่อยเหอะ มองทำไมฉันหมายถึงเสียงกีตาร์เนี่ยที่เพี้ยนมานี่เดี๋ยวตั้งสายให้
เอ้ย เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรอ่ะ ขอร้องด้วยดิ
ใช่
เออ
มัวยืนบื้อทำไม ร้องเพลงสิ
ร้องเลยร้องเลย
แล้วว่าแต่ท่อนแรกมันร้องยังไงเนี่ย ขึ้นให้หน่อยดิ
อ๋อ ในบางครั้ง
ในบางครั้ง
มีน้ำตา เวลาที่เราทะเลาะกัน อย่าห่วงนะ
ในบางครั้ง มีน้ำตา บางเวลาที่เราทะเลาะกัน อย่าห่วงนะ โอบกอดฉัน จะทำทุกอย่างให้เธออุ่นใจ
ในบางครั้ง มีหกล้ม เธอคือคนยื่นมือจับฉันไว้ อย่าห่วงนะ จงเชื่อใจ จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้เลย จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โห รักกันนานๆนะเธอ